สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฝึกแล้วกันนะฮะซึ่งเป็นท่อน intro เพลงบุษบาของ Modern Dog นะครับท่อน intro เพลงนี้ผมเคยสอนกับกีตาร์ไฟฟ้าไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมมาแนะนำการฝึกกับกีตาร์โปร่งนะครับซึ่งถ้าเราเล่นท่อน intro เพลงนี้กับกีตาร์โปร่งมันจะได้แรงของมือซ้ายนะครับนิ้วมือซ้ายเนี่ยได้แรงเต็มๆแน่นอนแล้วแน่นอนว่าการจับอะไรมันจะยากกว่านะเพราะว่าคอกีตาร์โปร่งใหญ่กว่า touching สายก็จะสูงกว่านะครับแต่จะบอกว่าเพลงเพลงนี้เมื่อสมัยก่อนที่ผมเริ่มฝึกแรกๆอ่ะถ้าผมเล่นกับกีตาร์โปร่งเนี่ยโหค่อนข้างยากเลยตอนนั้นนะครับก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์นี้นะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเล่นกีตาร์โปร่งอยู่นะสำหรับท่อน intro เพลงบุษบาเนี่ยถ้าใครกำลังเริ่มเล่นก็ย้อนไปดูคลิปที่ผมสอนกับกีตาร์ไฟฟ้าได้นะครับแต่วิธีการเล่นเหมือนกันเลย ซึ่งเทคนิคที่น่าสนใจก็คือการ pull off ครับ นะครับ แล้วก็การเล่นเปลี่ยนตัวโน้ต อย่างเงี้ยคือเวลาเรา pull off ออกไปแล้วใช่ไหมมันจะกลับไปหาอีกตัวโน้ตหนึ่งมันจะเปลี่ยนแบบต่อกันซึ่งสัดส่วนโน้ตมันจะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นครับตลอดเลยตกยกจะเป็น eighth note อย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าหลายคนยัง pull off นิ้วไม่แข็งแรงนะครับเราอาจจะใช้เทคนิคการดีดทั้งหมด อ่าแต่ตัวโน้ตเนี่ยเวลามันจะต่อกันมันจะแข็งๆนะ อ่าแต่ว่าถ้าเราฟัง original เนี่ยจะเป็นการ pull off เวลาเราไหลลูก intro ลูกเนี้ยนะครับโน้ตมันจะต่อกันแบบ smooth มากเลยนะฮะแต่ถ้าใครยัง pull off ไม่ไหวจริงๆแนะนำว่าดีดหมดก็ได้ ครับเราก็ดีดหมดก่อนให้โน้ตถูกต้องก่อน อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้แรงเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องกดถึงสี่นิ้วในคอร์ด F sharp อ่าเราต้องกดสี่นิ้วเลยนะอาจจะต้องใช้แรงนิ้วนิดนึงนะฮะ อ่าอย่างเงี้ยครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูตรงนี้อยากแนะนำว่าให้เราลองเล่นกับกีตาร์โปร่งดูด้วยนะครับถ้าเราคล่องแล้วเราก็เล่น speed เท่าเพลงเลย pull off เหมือนเพลงเลย อ่าส่วน power chord เราจะนำมาซ้อมเล่นก็ได้ แล้วก็ตี power chord ปกตินะครับก็มีสี่คอร์ดครับมี B minor มี D มี G มี F sharp นะครับแต่ถ้าเราเล่นเป็นสไตล์อะคูสติกนะครับสมมติว่าเป็นอะคูสติกเนี้ยกีตาร์โปร่งตัวเดียวแล้วก็อาจจะตี อาจจะ picking อะไรประมาณนี้แต่อย่าลืมว่าตรง F sharp ให้เราเล่นจังหวะยกขึ้นไปนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ยังไงลองฝึกซ้อมดูนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ